ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณในเกม Roblox เย้ ก็เสียงคอมทำไมมันดังจังเลย เสียงพัดลมคอมเนี่ย อืม แหลกจังเลยอันนี้อะไรนะของใครเนี่ย แล้วสรุปนี่ขวานใคร เก็บได้ไหมเนี่ย ขวานของ แต่เมื่อกี้มันมีชื่อขึ้นไม่ใช่เหรอ แกรน กรอบบิน ยี่สิบห้า โอ้ my god แล้วนายมาทิ้งขวานไว้ทำไมในร้านของทอมกัน ใช่ไหมคุณทอม มีคนทิ้งขวานไว้ในร้านคุณ ก็เกมนี้นะฮะ แมปนี้ <coughs> มันจะให้เรา เป็น เป็นช่างตัด เออ เป็นคนตัดไม้นะ ก็มันก็จะให้ตังเรามา ยี่สิบบาทมาซื้อขนมกินนะ ไม่ใช่ มันให้เรามาซื้อขวานกระจอกง่อยๆเป็นราคา สิบสอง บาทอันนี้ อ้าว นี่ สิบสอง บาท คุณจะซื้อหรือไม่ก็ซื้อแน่นอนแล้ว จะหาตังค์ได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดไม่มีขวานน่ะ โอเค thanks you ซื้อเรียบร้อย ขยับตัวไม่ได้ด้วย Open box เปิดกล่อง โอเค เมื่อกี้หายไปเลย เอา hatchet ขึ้นมา เอา <coughs> ขวานเลเวลหนึ่ง ขวานแบบกระจอกก็ง่อย เรามาเริ่มเล่นพร้อมกันเลยดีกว่า ทำไมมันตัดไม่ได้ล่ะเนี่ย เออ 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 ถ้าจะไม่ผิดเราต้อง ตัดให้มันครบรอบ เอายังไม่ทันจะครบเลยมันล้มแล้ว ไม่เป็นไรนะ เราจะดึงมันไป ใช้พลัง อุ้ย เอาอยู่นี่ เอา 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 อะไรกันนี่ ทำไมมันเด้งไปเด้งมา อืม ใช้พลังในการยกมันขึ้นมา โอ้โห พลังจิตนะฮะเนี่ย ดูดิ โยนทิ้ง เอิ่ม ตรงนี้คือที่ขายไม้นะ เราต้องเอายัดเข้า ยกมา เอายัดเข้าไป แล้วมันเข้าอยู่ข้างในดึงมันเข้ามา อืด อืด เออ ขายได้ละ เอาเข้ามา เข้ามา ไม่ต้องเสียเวลาตัดนะฮะ เข้ามา เออ ขายได้ละ ยกมันขึ้นมา โอ้ย ไหล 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 อึ๊บ ขาย เนี่ยได้ แป๊บเดียวได้ห้าสิบเอ็ดบาทละ จากตัวแรกเหลือแปดบาท เออ ไอ้ตรงนี้มันร่วงลงมา เข้าไป ชวิง โอ้ แป๊บเดียวมีตังแปดสิบสามบาทแล้ว คือ <coughs> ผมจะเก็บตังค์ให้ได้ร้อยบาทแล้วไปซื้อที่นะฮะ ซื้อที่ที่ร้านตรงนั้น เฮ้ยนั่นไม้ใครอ่ะ นายตัดทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วนายก็ออกจากเกมไปแล้วโดมันเลยอ่ะ เย้ เอ้ยของใครไม่รู้มาได้ด้วย คนตัดมันออกจากเกมไปแล้วครับมันเลยมันของฟรี ถ้าเกิดทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะรีหายไปเอง เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียดาย ผมจะขอเอาไปเองแล้วกันนะ เออเก้าสามบาทละ <coughs> ไม่ต้องเสียเวลาตัดเลยนะเนี่ย โคตรคุ้ม เกมนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกนะโคตรไม่ make sense เลยตัดต้นไม้ใบไม้หายไปเลยคอยดูนะ นี่มันตัดนานมาก ขวานกระจกก็ง่อยชัดๆ นี่เน่นี่เน่ เออ จะครบแล้ว ต้นไม้จะขาดแล้ว นี่เน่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 อิ อิ นี่ ใบไม้ร่วงมาทับหัวเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดิ ตามมา ตามมา อุ้ย โย โอ้ มานี่ เจ้าต้นไม้ ใช้พลังเวทยกขึ้นมา ที่พลังจิต พลังฟอสเย่ เข้ามา มันยกไม่ได้วะเนี่ย สงสัยต้นใหญ่เกินหรือเปล่า เราต้องหมุน แงดแงด ก็ยัดมันเข้าไป ยัดมันเข้าไป โอ้ย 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 ทำไมมันไปติดตรงนี้อ่ะ อึบเข้าไป ต้องเข้าไปยัดมันเข้าไป เออ ได้แล้ว เออ อย่างนั้น เย่ได้ตังค์เกือบสองร้อยแล้วนะฮะ ได้ตังค์มาเพิ่มร้อยบาท ไออันนี้ยัดเข้าไป โอเค ขาดบาทหนึ่งจะครบสองร้อยแล้ว อะไรกันครับเนี่ย คนในเกมนี้ก็มีเงินเยอะนะเนี่ย โห ผมตังค์น้อยสุดเลย ร้อยเก้าสิบเก้าบาท คนที่มีตังค์เยอะที่สุดก็ สี่แสนกว่าๆนี่เราต้องมาซื้อที่ที่ร้านนี้นะฮะ เย้ is the land store ที่ขายที่ ร้านขายที่นะฮะ เออ คือเขานิยมใส่หมวกนี้แล้วก็มีเขากันเลย คุณทอมก็ใส่นะนั่น ชื่ออะไรเนี่ย ลูเวนหรือเปล่าเนี่ย อ่านชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ย กลัวจะอ่านชื่อผิดเหมือนชื่อเกมอีก เออ ต้องการซื้อที่ไหม ใช่ ฉันต้องการซื้อที่ แล้วไงอ่ะ เออต้องโหลดก่อน ต้องเซฟก่อนว่างั้น โหลด เอาสักสล็อตที่ห้าแล้วกัน คืออันเนี้ยที่ผม เล่นไว้มันใช้ไม่ได้นะ กดแล้วมันไม่ติด สล็อตห้า Save to slot confirm โอเค คุยใหม่ โอเค ไปดูที่กันเลย โอเค นี่ไงที่ราคาร้อยบาท ตรงไหนดี โอ้ไกลจังเลย เฮ้ย อะไรอะ ก้อนอะไรฟ้าๆวะน่ะ อืม เดี๋ยวเรามาสักตรงนี้แล้วกันนะ มันมืดจัง มีหมอก แย่มาก <coughs> ซื้อที่ ชวิง ผุดออกมา เป็นป้ายโอ้ย แล้วทำไมมาดูหมิ่งแล้วเนี่ย โอเค thanks เราจะกลับไปดูที่ของเรา คืออันนี้นะฮะ มันจะมีอันนี้ด้วย เป็นแบบว่า ผมผมจะทำบ่อยๆนะ เวลาซื้อที่เสร็จ ป้ายเมื่อกี้ใช่ไหม มันเอามาขายได้ ได้ตั้งห้าสิบไอ้ห้าร้อยกว่าบาท จะลองมาทำให้ดู ยูฮู อุ้ย ยก ชิง อือเชื่อ ชิง เข้าไป จิ้งห้าร้อยห้าบาท โอ้โห ตังค์อย่างเยอะเลยนะฮะตอนนี้ ก็ถ้าเป็นปกติผมคงไปซื้อขวานราคาห้าร้อยไปแล้ว แต่ตอนนี้ยังนะฮะ ผมจะเริ่มใหม่โดยการ ซื้อขวาน ที่ราคาแพง แต่ไม่แพงมาก ราคาร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ ผมเชื่อมันต้องร้อยเก้าสิบบาทแน่นอน ผมจำได้ ผมสมองดี นะฮะ เอิ่ม เช็คบิลด้วย เช็คบิลดิ เฮ้ย ราคาร้อยเก้าสิบจริงๆด้วยนะฮะ อุ๊บ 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 ไม่มีอะไรวางอยู่บนเคาน์เตอร์ได้ไง อ๋อ ซื้อแล้ว เย้ วู้ฮู้ ได้ ได้ขวานใหม่ โอเค เดี๋ยวลองไปตัดไม้กันเลยนะฮะ ทำไมถนนมันขยับได้ ว้าว ถนนขยับได้ โอ้ my god บั๊กอะไรกันครับเนี่ย นี่มันแปลกจริงๆอุ้ยอุ้ยโอ้ ขวานใหม่นี่มันดีจริงๆ โอ้ ไม่กี่ทีก็ได้แล้ว ต้นไม้ร่วง แล้วนั่นอะไรน่ะ เฮ้ย ต้นไม้มันเน่า แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ดำๆแล้วก็ร่วงลงมา มันต้นไม้โดนเผาเลยเอาหายไปแล้ว เมื่อกี้มันลอยฟ้าได้นั่นน่ะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เกมนี้มันมีแต่อะไรไม่รู้นะฮะ ขนาดตัวผมยังไม่มีเซนเลย ผมทะลุหมวกออกมา โอ้โห นี่มันยกไม่ได้อะได้ได้แล้วโอเค อ่า หมุนเข้าที่ ดึง ยกเข้ามา ขึ้นมา เฮ้ยเพื่อ เข้ามา ขาย ขายซะ ขาย เฮ้ย โอเค ชิงก็ดีนะเนี่ย โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้า เออจะเป็นเกมอะไรไปดูกันนะฮะ หรือจะเป็นเกมนี้ เป็น Lamber Tcyoon 2 หรือเปล่า ต้องไปดู อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เออ subscribe กับติดตามอันเดียวกันนี่หว่า อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย